สร้างบ้านขายแต่ว่ากลัวขายไม่ได้จะขจัดความคิดนี้ออกไปจากหัวสมองเรายังไงนะครับหรือว่าใครที่อยากทำธุรกิจต่างๆแต่กลัวว่าซื้อมาขายไม่ได้นะครับผลิตแล้วขายไม่ได้เนี่ยจะขจัดความกลัวยังไงวันนี้ผมมาแชร์ไอเดียให้ฟังนิดๆหน่อยๆนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่พูลวิลล่าเขาใหญ่นะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับก็ไม่ได้มาเกี่ยวอะไรกับคลิปนี้นะแต่ว่าตอนนี้มาพักพูลวิลล่าก็เลยเห็นแบบว่า เศรษฐกิจเขานะครับการที่ทำบ้านพักพูลวิลล่าก็มีคนมาพักตลอดขนาดวันละหมื่นกว่าบาทเลยนะไม่ใช่ถูกๆนะครับแต่ก็จะบ้านทุกหลังเนี่ยก็จะมีแขกทุกหลังเลยนะครับก็ก็ดีใจกับเขานะครับแล้วก็ชื่นชอบไอเดียเขามากๆนะครับนี่ในการทำบ้านพักพูลวิลล่าซึ่งผมก็ก๊อปปี้ไอเดียเนี่ยจะไปทำที่ร้อยเอ็ดเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้พร้อมเฉยๆทีนี้กลับมาเรื่องของเรานะครับที่ว่าทำยังไงเราถึงจะขจัดความกลัวการขายไม่ได้ออกไปนะครับ ตอนแรกเลยเนี่ยผมอยากให้คิดแบบนี้ก่อนว่า อยากให้เปลี่ยนความกลัว มาเป็นทำให้ตัวเองพร้อมก่อนดีกว่านะครับเรากลัวขายไม่ได้เราต้องมาหาสาเหตุก่อนว่าขายไม่ได้เพราะอะไรขายไม่ได้เพราะว่าบ้านหรือเปล่านะครับทำเลหรือเปล่าขนาดที่ดินหรือเปล่านะครับหรือว่าราคาที่เราขายหรือเปล่าทำไมคนถึงไม่มาซื้อนะครับเรากลัวอะไรอยู่ตอนนี้นะครับระหว่างที่เรายังไม่สร้างเนี่ยเราจินตนาการเลยว่าเอ้ยสร้างแล้วใครจะมาซื้อนู่นนี่นั่นเรากลัวเรื่องอะไรอยู่นะครับถ้าเรากลัวเรื่องราคาอ่ะชาวบ้านขายเท่าไหร่เราก็จะกลับมาดูของราคาของเราว่าถ้าเราขายราคาใกล้เคียงกับเขาหรือขายถูกกว่าเขาหรือขายแพงกว่าเขาหน่อยเนี่ยเราจะขายได้ไหมเราก็ต้องเอามาประเมินทีละข้อทีละข้อนะครับอย่างชาวบ้านเขาทำเลแบบนี้เขาเลยขายหมดถ้าเราทำเลแย่กว่าเขาหน่อยหรือทำเลดีกว่าเขาหน่อยเราจะขายหมดไหมนะครับถ้าเราเอาแต่ละข้อแต่ละข้อนะครับมาคิดมาวิเคราะห์นะครับแล้วมาจับทุกอย่าง รวมตัวเป็นข้อเดียวความกลัวเราก็จะลดลง อย่างเช่นความเสี่ยงจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เรากลัวมากๆเลยแต่พอเรามาคิดแยกย่อยทีละข้อทีละข้อแล้วมันอาจจะความกลัวเราอาจจะเหลือแค่ยี่สิบเพราะเราเพิ่มความพร้อมให้ตัวเองแก้ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตให้ตัวเองเรียบร้อยแล้วอย่างที่บอกว่าเอ้ยทำเลแบบนี้มันจะสร้างขายได้ไหมวะเราดันไปเจอทำเลที่ดีกว่าอีกเราก็คิดว่าเอ้ไอโครงการติดกันหรือโครงการถัดกันไปเนี่ยเขายังขายได้ทำไมเราจะขายไม่ได้อันนี้มันก็จะเพิ่มความมั่นใจให้เรามันก็จะลดความกลัวลงไปหน่อยนะครับถ้ามันเหลือสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็จะเกิดความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าความกลัวเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเองนะครับจากกลัวมากๆเลยกลัวร้อยตอนนี้กลัวแค่ยี่สิบเออมันก็ดีขึ้นนะครับแต่ถามว่าจะไม่กลัวเลยได้ไหมก็คงไม่ได้หรือว่าจะไม่เสี่ยงเลยได้ไหมก็คงไม่ได้นะครับเพราะว่าการลงทุนเนี่ยมันมาคู่กับความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยงแหละถึงคุณไปเล่นป๊อกเด้งไปเล่นแชร์ไปเล่น น้ำเต้าปูปลาอะไรคุณก็ต้องเสี่ยงอยู่ดีนะคุณก็ต้องเอาเงินไปลง ยิ่งเราลงเงินเยอะนะครับเรายิ่งเสี่ยงเยอะแต่ว่าผลตอบแทนเราก็สูงเหมือนกันถ้าเราขายของสิบบาทเราก็ได้กำไรหลักบาทถ้าเราขายของพันหนึ่งเราก็ได้กำไรหลักห้าสิบหลักร้อยถ้าเราขายของราคาเป็นล้านเราก็ได้กำไรเป็นแสนเหมือนกันยิ่งเราขายของแพงเราก็ยิ่งได้กำไรเยอะอันนี้เราลงทุนสูงนะครับเราทำบ้านขายอาจจะไม่ใช่เงินเราหรอกอาจจะเงินคนอื่นเงินธนาคารเงินคนโน้นคนนี้อะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าเงินที่มันลงลงไปนะครับมันก็จำนวนเยอะนะครับอาจจะล้านสองล้าน แต่ผลตอบแทนเราก็หลักแสนหลักล้านเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรามาลงทุนสูงเนี่ยความเสี่ยงสูงนะครับ ผลตอบแทนมันก็เลยสูงตามไปด้วย แล้วทำยังไงมันถึงจะเสี่ยงน้อยนะครับ การที่เราจะเสี่ยงน้อยเนี่ยเราก็ต้องตอบคำถามพวกนี้แหละคำถามที่มันจะช่วยให้เราไม่กลัวนี่แหละ เรื่องทำเล เรื่องราคา เรื่องคุณภาพ เรื่องรูปแบบบ้าน สไตล์บ้าน กลุ่มเป้าหมาย ถ้าเราตอบคำถามต่างๆ ได้แทบทุกข้อแล้ว ทุกอย่างเลยที่พูดมาเนี่ย โอ้ โครงการนี้ขายหมด ราคาเราก็ดีกว่า ขนาดเราก็ดีกว่า บ้านเราก็สวยกว่า วัสดุเราก็ดีกว่า ขนาดห้องเราก็ใหญ่กว่า พื้นที่ใช้สอยอะไรมากกว่า เสาไฟฟ้าน้ำประปาคลองระบายน้ำอะไรเราสะดวกสบายกว่าหมด ใกล้ห้างกว่า ใกล้โรงเรียนกว่า ใกล้สถานนู่นสถานนี้กว่า ถ้าทุกอย่างอ่ะ มันมีอะไรที่มาเปรียบเทียบแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันดีกว่าชาวบ้านนะ หรือถ้ามันด้อยกว่ามันก็ด้อยกว่าไม่เยอะนะ แต่ถ้ามันด้อยกว่าเรามีสิ่งนี้ที่มันจะ อ่ามาทดแทนกันได้ อะไรแบบนี้มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยความกลัวน้อยลงนะ ความเสี่ยงน้อยลง เขาจะเรียกว่าการปิดประตูความเสี่ยงนะครับ ไม่ใช่ไม่ไม่เสี่ยงเลยนะครับ จะปิดไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้นะครับ จะบอกว่าขายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปไม่ได้ แต่มันก็แบบมีโอกาสน้อยที่มันจะขายไม่ได้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าบ้านเนี่ยมันเป็นแบบความต้องการของตลาดอยู่แล้วนะครับ มันเป็นปัจจัยสี่ที่ทุกคนต้องมีอยู่แล้วนะครับ คนจบมาใหม่นะครับ คนเริ่มทำงาน หรือคนที่มีฐานะสักนิดหน่อยแล้ว หรือคนที่แบบว่าเออมีลูกมีเต้าอยากซื้อไว้ ทุกคนนะครับ ทุกช่วงชีวิตมีโอกาสซื้อบ้านได้หมดเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าต้องจบใหม่เท่านั้น ต้องรวยเท่านั้น แต่ทุกคนนะครับมีโอกาสซื้อหมดเลย อยู่ดีไปถูกหวยก็มาซื้อบ้านก็ได้นะครับ หรือว่ามีบ้านอยู่เห็นข้างๆมาสร้างอีก เฮ้ยอยากซื้อเก็บไว้ก็มีนะครับ หรือว่าเอ้ยอยากลงทุนในอสังหาซื้อมาปล่อยเช่าก็มี เพราะฉะนั้นทุกคนมีโอกาสซื้อบ้านหมดนะครับ การที่เราจะเลือกกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันเลยเป็นอะไรที่มันไม่ได้ยากนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกกลุ่มเป้าหมายแบบไหน หรือเราเลือกไว้หลายๆกลุ่มก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องอาจจะต้องเฉพาะเจาะจงนิดนึง ไม่ใช่ว่า อ่าคนล้านหนึ่งต้องการแค่คนสองคนเนี่ยมาซื้อที่ดินก็ต้องก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความเสี่ยงเรื่องความกลัวเนี่ยมันมาคู่กันอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเรามัวแต่กลัวเกินไป กลัวความเสี่ยงเกินไป กลัวขายไม่ได้เกินไป มันก็ไม่ได้ทำอะไรสักทีนะครับ ฉะนั้นก็ต้องกำจัดจุดพวกนี้ออกไปจากความคิดเราให้ได้ก่อน จำกัดออกไปจากหัวสมองเราให้มันได้ก่อนนะครับกำจัดให้มันได้ก่อน ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่สามารถไปทำอะไรได้สักทีนะครับ จะก้มหน้าก้มตาทำงานหรือว่าทำอะไรเดิมๆต่อไปก็ได้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นหรือว่าไม่ต้องเสี่ยงอะไรแต่ชีวิตก็อยู่เท่าเดิม แต่ถ้าเราเริ่มเพิ่มความเสี่ยงมาหน่อยนะครับ เราก็อาจจะได้ผลตอบแทนที่มันมากขึ้น อะไรพวกนี้ก็ลองศึกษาดูดีๆนะครับ ศึกษาให้มันรู้เยอะที่สุดนะครับ พยายามศึกษากับผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้ว ผู้ที่เคยเดินณจุดนี้ผ่านมาแล้วนะครับ เราจะได้อะไรที่เป็นข้อคิดหรือเป็นประสบการณ์ที่ดีจากพวกเขานะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อาจจะนานและอาจจะดูซีเรียสไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าอยากมาแชร์จริงๆ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยรวมถึงนักเรียนของผมด้วยนะครับ รวมถึงคนที่ทักแชทมานะครับ ซึ่งเยอะมากๆนะครับ รวมถึง YouTube TikTok Facebook อะไรเงี้ยเยอะมากนะ ผมก็เลยมาทำคลิปตอบให้ฟังเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศพูลวิลล่า ตัว ผมก็พยายามหาเวลามาเที่ยวมาพักตลอดนะครับ ไม่ได้ก้มหน้าก้มตาหาเงินนะครับ ซึ่งถ้าผมแบบอาจจะตายเป็นเดือนหน้าปีหน้าเนี่ยผมก็จะได้ไม่เสียดายว่าเอ้ยมีเงินเยอะแล้วแต่ว่าไม่ได้เที่ยว อันนี้ผมก็หาไปด้วยใช้ไปด้วยนะครับ ถ้าผมเป็นอะไรขึ้นมา ผมก็จะไม่ได้เสียดายทีหลังนะครับ ก็กิจหาด้วยเที่ยวด้วยนะครับ ใช้ชีวิตให้มัน balance เท่านั้นเอง แต่นี่มันก็แล้วแต่สไตล์คนนะบางคนก็อยากหาได้เยอะที่สุดเลย มีความสุขกับยอดเงินในบัญชี แต่ผมเนี่ยจะมีความสุขที่แบบว่าหาไปด้วยใช้ไปด้วย แบบนี้มีความสุขกว่านะครับ ถ้าคลิปวันนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์เพื่อนๆของคุณได้ดูด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยว ถ้าผมมีเวลานะครับ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปรีวิว แล้วก็สอดแทรก ประโยชน์สอดแทรกความรู้ในเรื่องการทำพูลวิลล่าให้ฟังอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ใช่ความรู้หรอกหมายถึงว่าเขาปล่อยเช่ากันยังไงมีรายได้เกี่ยวกับอะไรนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูถ้าผมมีเวลานะ แต่ว่าวันนี้ขออนุญาตไปปาร์ตี้กับครอบครัวก่อนนะครับ พอดีเด็กๆ ลูกๆหลานๆป้าๆลุงๆตายายนะครับ อยู่ข้างล่างกันเพียบเลย วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ